เก่งทุกอย่างอะนะปอกทุเรียนก็ได้ สุดยอด
ยี่หวามาลุ้นทุเรียนที่ยี่หวา นี่การปอกทุเรียนนะครับ มาลุ้นทุเรียนดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ มาลุ้น
เละหรือเปล่าวะหวาป้าลองไม่เป็นเลยนะ
อ่า
โอ้โห
ยี่หวา คิดว่าทุเรียนออกมายังไงข้างใน
ไม่รู้
ไม่เอาอัน
รู้ไหม
มีดใหญ่ไหนอะ
รู้ไหม รู้ไหม
โอ้ยอ่ะ
มีดอันยาวหน่อยอะ
รู้ไหม
มา
ทำไมอ่ะ
มันสั้นมันจะเข้าอยู่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอ้ยปิวแล้ว
อ่าทุเรียนนะครับผลไม้ดี
ไม่เจ็บมือเหรอน่ะ
เอาผ้าไปเอาไอ้นี่ยี่หว่าไปเอานั้นให้ป๊าป๊าหน่อยลูกผ้าผ้ากันร้อน
นั่งอยู่เฉยๆนะ
ส่งมาจาก
ถุงมืออะ
นั่งอยู่แบบนี้นะ
นู่นเลยนะครับผมที่
โอเคนะขอเวลากินข้าวนะโอเค
จังหวัดอะไรนะ ฮะ
ให้ป๊าป๊าเอาเอา
จี ทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
ปราจีนบุรี
นั่นแหละให้ป๊าป๊าเอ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 า
ลูกใหญ่นะลูกใหญ่
เอ้ย
โปะอ่ะเอามือจับไม่ไม่ต้องสวมหรอกโปะโปะไปอ่ะไม่ต้องสวมก็ได้เออโปะไป
ลูกนี้ น่าจะหกเจ็ดร้อยอยู่เปล่า หกเจ็ดร้อยอ่ะเนาะ
กินข้าวแป๊บนะ
จะได้ประคองไปจะไม่เจ็บ
แม่มันมานี่
นั่งได้เลย
มีดมันเล็กไปเปล่า
ขอไปทำน้ำเย็นให้หน่อยแก้วหนึ่ง
ร้อนหรือเปล่า
บอกไงวะ
อยากโดนฉันแกง
ดูหัวทิ่มมัน
มีด
อ่ะ
เป็นข้างๆปะ
อยากโดนฉันแกง
ข้างๆอ่ะเออเป็นครูอะ
มันมันมันจะยากหน่อยนะไอ้
อืมระระวังมือ
การปอก ลองมือ
ฉันด้วยอยากกินช้อนแกง
ใช่เหรอ ว่าเป็นครูป่ะน่ะ
เอามีดใหญ่เลย
เออ
มีดใหญ่
จานนะ
เฮ้ย
จานช้อน
กว่าจะกินทุเรียนได้แต่ละลูกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องเปลี่ยนมีดสามอันเลย เออมีดอันนี้ดูดีหน่อย
อายเขาไปถ่ายคลิป ทำเนี่ยมืออาชีพปอก
โอ้โห
อืม อันนี้การฝึกปอกทุเรียนไง คนเขาจะได้ตามมาดูว่าการฝึกปอกทุเรียน มันจะง่ายขนาดไหนใช่ไหม
เกรงหรือเปล่า
ยาหยี
เอาอยู่เรื่องด้วย
อ่ะไอ้นี่
เออว่ะ เออ ที่ที่ไหน
ผ่าออกก่อนก็ได้เนาะงั้นแล้วค่อยมาตัดทีละยวง ผู้ชำนาญการนะ
แม่มันร้อนอ่ะแม่
แม่แม่ไอตัดไอตรงนั่น
ทำ แม่เทให้
น่าว่า
ก่อนก็ได้
หน่อยดิ
จะแข็ง
แม่ตรงหัว
แพงบอกอยู่มันกรอบ
แข็งก็อย่า
ไม่
อยู่
พึ่ง
อันนี้อันที่มัน
แม่ แม่เทให้หน่อย
ปรีไว้แล้วไง
เออลองลองสักอันก่อนลองสักยวงก่อน
เดียวพอ
มันกรอบอยู่พี่ส้มแก่แล้ว
อืม อ่า ลองยวงนี้ก่อน ได้มาหนึ่งยวงแล้ว ยังกรอบอยู่นะครับนี่ยังไม่
ไหม
อันนี้คนปรุงมาอันนี้
สุกใช่ไหม ต้องรอให้มันสุก
ปรุงมาแล้วบอกเลย
ไม่โอ้ยเขาให้มาแค่นี้มันไม่มีอะไรเลย
ป้า หนูว่านะ
ใส่ไหม
มีแต่พริกเผาใส่มาเลย
เราเห็นข้างนอกเราไม่รู้ว่ามันต้องเป็นผู้ชำนาญการที่ดูอยู่ข้างนอกเนาะถึงจะรู้
ใส่มาเลยใช่ไหมค่ะใส่มาเลย
ว่าอันนี้กินได้กินไม่ได้มันต้องทุบ
ปาดหัวก่อนไหมน้องแม็กน้องแม็กปาดหัวนี้ลูก
อาจจะกรอบอะ
แม็ก
อะไรหวานกินได้เหรอ
น้องแม็กปาดเป็นขนุนนะลูกปาดหัวนั่นแหละไอ้ขนุนน่ะ
มีดมันไม่คม เอ้ยไอตัวนี้ก็ลุ้นนะ
ดุนว่าจะกินอาหารอะไร
ลุ้น
อี
เนาะ
ป๊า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 ทำอะไรวะ
ครู
ป๊าป๊าทำสำเร็จไหมเนาะ
อืม ออกมามันจะได้
อ่า
โอ้โหยวงใหญ่มากเลยครับยวงใหญ่ แต่ยวงนี่แข็งโป๊กเลย
ค่ะ
หวาจะไปกินเลย
จะได้กินไหมเนี่ยปาดหัว
ไม่เชื่อรำคาญอย่าพูดบอกปลาส้มแก่แล้วมันก็ที่เดียวกันน่ะ
ไม่อัน อันนี้เอาให้ลูกกินก่อน
ไม่เป็นไรกินได้มา มามามาแม่มานี่แม่จัดการเอง
อันนี้มันแก่นี่แล้วไงมันจะเน่า
อืมแกะนี่นะเออแกะนี่ก่อน
มามาเดี๋ยวแม่จัดการกับหวานอย่างนี้หวานมาสองคนมา
ไม่ให้คนละภูไว้นั้นอ่ะ หยุดเลย
อ่ะยี่สิบบาทผู้นี้ยี่สิบบาทเนี่ยอันเล็กนี่ยี่สิบบาทเขาขายชิ้นละยี่สิบ
อือหือหวานค่ะ
เออ
บาท
มัมมัมไหม
ชื่นใจยายบอกแล้วกิน
ไหน
มัมไหม
มันอร่อยมันเป็นมัน
ปีนี้ทุเรียนแพงนะครับผมต้องขายเป็นชิ้นเล็ก
หม่ำว่าอ้วน
ชิ้นเล็กยี่สิบบาทก็มีขาย
หวาช้อนตักใช่ไหม
มัมมัมป่ะ
ได้
อ่าได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาคนละเม็ดโอ้ย
อืม
ได้แล้ว
ตัวเอง
มันจะออกอยู่แต่มันไม่ออกไง
ขี้ได้ไหม
ใช้มือใช้มือปอกนะ
ถุงมือไม่ใส่เลยบ้าไปแล้ว
มันมีเละกันบ้างแหละ
ไม่มีถุงมือครับไม่มีถุงมือ เอามืองัดเอางัดออกมาแล้ว อ่าออกมาแล้วครับออกมาแล้วได้กินแล้วทีนี้
เอาพี่หวา
นี่ได้กินแล้วครับออกมาแล้ว
มันกรอบมากเลยดูดิเนี่ยเหมือนปลาส้มเลย
เออออกมาแล้วครับ
ก็อันนี้มันจะเน่าไง
ยังกรอบครับ
ทานของมันเอง
มันจะเน่าเพราะเราเจาะมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่มันกรอบมันอีกสองวันมันจะพันแล้ว
อีกสองวันนะอีกสองวันตอนนี้ได้กินอย่างนี้ไปก่อนเนาะ
แต่แต่อันนี้เละแล้ว
โอเคตามนั้นตามนั้น